สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Liger Storytelling ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวแปลกๆ ที่ซ่อนเร้นอยู่ในซอกหลืบของโลกใบนี้ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ที่สั่นสะเทือนอเมริกาและโลกทั้งใบ เหตุการณ์ที่ยังคงเป็นปริศนาที่ไร้คำตอบมาจนถึงทุกวันนี้ ใครกันแน่คือผู้บงการที่อยู่เบื้องหลัง การลอบสังหารประธานาธิบดี ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลกอย่าง จอห์น เอฟ เคนเนดี หรือที่เรารู้จักกันในนาม JFK หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้จบไปนานแล้ว แต่เชื่อเถอะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังยังคงมีอะไรที่ซับซ้อนและน่าขนลุกกว่าที่คุณคิด เตรียมใจให้พร้อมครับ เพราะเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ จะทำให้คุณมองประวัติศาสตร์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เช้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าหกสอง ดัลลัส รัฐเท็กซัส เมืองที่กำลังคึกคักไปด้วยบรรยากาศการเฉลิมฉลอง ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี หรือ JFK พร้อมด้วยภริยา แจ็คกลีน เคนเนดี และผู้ว่าการรัฐเท็กซัส จอห์น คอนนอลลี กำลังนั่งรถลีมูซีนเปิดประทุนเคลื่อนขบวน ผ่านฝูงชนที่ส่งเสียงเชียร์กึกก้องไปตามถนนเอลม สู่ดีลีพลาซาท่ามกลางรอยยิ้ม และเสียงปรบมือ ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า เพียงอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เสียงปืนที่ดังขึ้นสามนัด จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล ทันใดนั้น เสียงปืนนัดแรกก็ดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงปืนอีกสองนัด ภายในไม่กี่วินาที รถลีมูซีนคันงามกลายเป็นภาพสยองขวัญ ประชาชนที่มาต้อนรับต่างกรีดร้องด้วยความตกใจและวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ร่างของ JFK ทรุดลงทันทีในอ้อมแขนของภรรยา เสียงไซเรนดังระงม ความโกลาหลเข้าครอบงำดีลีพลาซ่า นาทีนั้นโลกทั้งใบหยุดนิ่ง ทุกคนต่างตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้ แล้วใครกันล่ะที่ลั่นไกสังหารประธานาธิบดี ไม่นานหลังจากนั้น ลีฮาร์วีย์ออสวาลด์อดีตนาวิกโยนก็ถูกจับกุมตัว เขาถูกระบุว่าเป็นมือปืนผู้สังหารประธานาธิบดี และถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้นครับ ก่อนพี่ออสวาลด์จะได้ให้การอย่างเต็มที่ เขาเองก็ถูกลอบสังหารโดยแจ็ครูบี้เจ้าของไนท์คลับในดัลลัส นี่คือจุดเริ่มต้นของทฤษฎีสมคบคิดนับร้อยนับพันที่หลั่งไหลออกมาไม่หยุดหย่อน อะไรทำให้ชายคนหนึ่งกล้าลงมือสังหารผู้ต้องหาคดีใหญ่ระดับโลกต่อหน้ากล้องโทรทัศน์ได้ขนาดนั้น นี่คือความบังเอิญหรือเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ซับซ้อนกว่าเราคิด ทฤษฎีแรกที่ร้อนแรงที่สุดคือทฤษฎีมาเฟีย หลายคนเชื่อว่าแก๊งมาเฟียต้องการกำจัด JFK เพราะเขาพยายามกวาดล้างอาชญากรรม organized crime อย่างจริงจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี น้องชายของ JFK ซึ่งดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดในขณะนั้น ได้ดำเนินการอย่างเข้มข้น จนทำให้มาเฟียเสียผลประโยชน์มหาศาล มีรายงานว่าแก๊งมาเฟียเคยพยายามลอบสังหารคาสโตรที่คิวบา โดยได้รับการสนับสนุนจาก CIA ซึ่งนี่เองอาจจะเป็นชนวนเหตุให้มาเฟียหันกลับมาเล่นงานคนที่พวกเขาเคยร่วมมือด้วยก็เป็นได้ หรือว่านี่คือการหักหลังครั้งใหญ่ที่นำไปสู่โศกนาฏกรรม อีกหนึ่งทฤษฎีที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือทฤษฎี CIA บางคนเชื่อว่า JFK มีความขัดแย้งกับ CIA อย่างรุนแรง โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ Bay of Pigs Invasion ที่ล้มเหลว JFK ได้สั่งปลดผู้อำนวยการ CIA ในขณะนั้น และมีรายงานว่าเขาต้องการที่จะฉีก CIA เป็นพันๆชิ้น แล้วโยนมันทิ้งไปในสายลม ด้วยอำนาจและอิทธิพลของ CIA ที่แผ่ขยายไปทั่วโลก การกำจัดประธานาธิบดีที่ขัดขวางผลประโยชน์ของพวกเขา อาจไม่ใช่เรื่องยากเกินจินตนาการ แล้วอะไรกันล่ะ ที่ทำให้ JFK ไม่พอใจ CIA ถึงขนาดนั้น หรือว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าแค่ปฏิบัติการที่ล้มเหลว ยังมีทฤษฎีที่ว่ามือปืนไม่ได้มีแค่คนเดียว ทฤษฎีกระสุนวิเศษ หรือ Magic Bullet Theory ระบุว่ากระสุนเพียงนัดเดียวที่ยิงจากชั้น หก ของ Texas School Book Depository สามารถทะลุร่าง JFK และผู้ว่าการคอนนอลลีได้สร้างบาดแผลหลายตำแหน่งอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าต้องมีมือปืนอีกคนซุ่มยิงอยู่จากเนินหญ้าหรือ Grassy Knoll ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่แค่จากตึกโกดังหนังสือเท่านั้น เสียงปืนที่ผู้เห็นเหตุการณ์หลายคนได้ยินก็บ่งชี้ว่ามาจากหลายทิศทาง นี่แสดงให้เห็นว่าแผนการลอบสังหารครั้งนี้ถูกวางแผนมาอย่างแยบยลและมีผู้ร่วมขบวนการมากกว่าที่เราคิด แล้วถ้ามีมือปืนมากกว่าหนึ่งคน ใครคือผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังเครือข่ายมือสังหารนี้ นอกจากทฤษฎีมาเฟียและ CIA แล้ว ยังมีทฤษฎีที่ซับซ้อนยิ่งกว่านั้นอีกครับ บางคนเชื่อว่ามีกลุ่มอำนาจมืดที่เรียกว่า รัฐบาลเงาหรือ Deep State อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารครั้งนี้ กลุ่มคนเหล่านี้มีอิทธิพลอย่างมหาศาล และควบคุมกลไกต่างๆ ของรัฐบาลจากเบื้องหลัง พวกเขาอาจมองว่า JFK เป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายต่างประเทศ การควบคุมธนาคารกลาง หรือแม้กระทั่งความลับเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด มีทฤษฎีที่เชื่อมโยงการตายของ JFK เข้ากับความพยายามที่จะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาวด้วย แล้วถ้าเป็นเช่นนั้นจริง โลกของเราจะน่ากลัว และเต็มไปด้วยความลับที่ใหญ่หลวงเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้แค่ไหนกันนะ ทุกวันนี้แม้จะผ่านไปกว่า หกสิบ ปีแล้ว แต่คดีการลอบสังหาร JFK ก็ยังคงเป็นแผลลึกในประวัติศาสตร์อเมริกา และยังคงเป็นหัวข้อที่นักทฤษฎีสมคบคิด นักประวัติศาสตร์ และคนทั่วไปให้ความสนใจอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าจะเป็นรายงานของคณะกรรมการวอร์เรน ที่สรุปว่าลีฮาร์วีย์ออสวาลด์เป็นผู้กระทำผิดเพียงคนเดียว หรือเอกสารลับที่ถูกเปิดเผยออกมาในภายหลัง ต่างก็ไม่สามารถปิดปากคำถามและข้อสงสัยที่ยังคงค้างคาใจผู้คนได้ เราจะไม่มีวันรู้ความจริงทั้งหมดอย่างแน่นอน ตราบใดที่ยังคงมีชิ้นส่วนของปริศนาที่ยังไม่ถูกเปิดเผย หรือผู้ที่รู้ความจริงที่แท้จริง ยังคงปิดปากเงียบ แล้วคุณล่ะครับ เชื่อทฤษฎีไหน หรือคุณมีทฤษฎีใหม่ๆ ที่อยากจะแบ่งปัน เรื่องราวของ JFK ไม่ได้เป็นเพียงแค่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความซับซ้อนของอำนาจ ความลับที่ถูกปกปิด และคำถามที่ไร้คำตอบที่ยังคงหลอกหลอนมนุษยชาติมาจนถึงทุกวันนี้ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ Liger Storytelling อยากจะนำเสนอให้คุณได้เห็น และร่วมค้นหาไปพร้อมๆกัน เพราะในโลกใบนี้ยังมีเรื่องราวแปลกๆ อีกมากมายที่รอให้เราไปค้นพบความจริงเบื้องหลัง อย่าลืมนะครับว่าการตั้งคำถามและการค้นหาความจริง คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ และเราเชื่อว่าคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการไขปริศนาเหล่านี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Liger Storytelling เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดระทึกใจ และน่าค้นหาอื่นๆ อีกมากมายนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ